ครับผมสวัสดีครับสวัสดีช่องลักษณ์ Electronic ครับเครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่อำเภอสตึกนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆจังหวัดนะครับ เอฟ ซี สปปลาว เอฟ ซี กัมพูชา เอฟ ซี พม่า เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับผมที่ติดตามร้านเล็กๆนะครับอยู่อำเภอสตึกนะครับสินค้าตัวไหนเข้ามาใหม่ๆผมก็จะ พามาอัปเดตกันนะครับแล้วก็จะพามาดูว่า ยังเหลือตัวไหนบ้างนะครับที่ยังพอเหลือไหมนะครับ ตัวนี้เข้าใหม่นะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็น Power Trap นะผมเก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูจากหูนะครับ นี่ครับสภาพสวยกิ๊บนะครับตัวนี้สภาพ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ ด้านล่างด้านข้าง สวยกิ๊บนะครับ นี่นะครับสวยๆ อันนี้มันไม่ใช่อันนี้นะครับมันไม่ใช่ถลอกนะมันเป็นสะท้อน นะครับมัน เหมือนมันมันใหม่นะครับมันเลื่อนมัน มันใหม่นะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบทั้งสี่จุดนะครับในด้านหลัง สภาพนี้หายากนะครับสภาพนี้ นะครับตัวนี้สภาพหายากมากนะครับ ก็เป็น Power Trap เก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับขับสิบแปดได้ channel ละ สามถึงสี่ ดอกนะครับตัวนี้ สามถึงสี่ ดอกนะครับก็ท่านไหนที่สนใจนะครับผม ก็จัดนะครับเดี๋ยวผมจะพามาลองเสียงกันนะครับ เปิด power นะครับ อ่านะครับ รอมันออนก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับขับสิบแปดได้ชนะละ สามถึงสี่ ดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาฟังเสียงกันก่อนนะครับ
D J Anton Remix.
Sakit-sakit ba?
D J.
โอเคนะครับก็สุดยอดนะครับผม <laughs> แรงครับผมตัวนี้นะครับขับสิบแปด channel ละ สามถึงสี่ นะครับราคานะครับผม สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับใครหาทราฟโปรเก้าศูนย์สองนะครับจัดโหลดพี่น้องนะครับผมใครหาอยู่เนาะนะครับ ก็ มี ส่วนมากนะครับที่เข้ามาก็จะเป็นไมค์นะครับเป็นไมค์มือหนึ่งนะครับเข้ามาใหม่นะครับเป็นไมค์ตอง สาม ดี นะครับราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับส่วนดอกสองก้อนก็เหลืออยู่สองดอกแล้วก็ก้อนเดียวเหลืออยู่สองดอก นะครับก็เริ่มออกไปเรื่อยๆเนาะนะครับผม ก็พามาดูคร่าวๆว่าเหลืออะไรอยู่นะครับ อ่ะนี่ครับ ให้ดูกันเลยนะครับผมอ่า วี แอล เอฟ เอ นะครับอ่าวาเทค ห้าพัน เหลืออยู่แท่นนึงนะครับ Power Honic นะครับนี่ เหลือ Power ประกอบ Jerry นะครับ Modify นะครับ เอ็กซ์ แอล หน้าทองนะครับต่างๆกองชุดยังอยู่นะ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับได้หมดนี้เลยนะครับก็ได้หนึ่งชิ้น สองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นนะครับได้หมดเลยได้ขาได้อะไรหมดเลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับรับเองด้วยพี่น้องนะครับแล้วก็จะมี อ่า วี แอล นะครับก็ยังเหลืออยู่นะครับ Kentech นะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม นี่นะครับ Power เราก็ยังพอมีอยู่เนาะนะครับผมแล้วก็สายสัญญาณสายลำโพงหรือจะเป็นสายแท้ วี แอล นะครับก็มีนะครับแล้วก็เป็นสาย อ่า พี ซี ที นะครับก็มีนะครับมีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า จนถึง สองจุดห้า นะครับมีทั้งสี่ไส้และสองไส้ นะครับก็มี อ่า Power เอ็กซ์ แอล ดักกู เอ็กซ์ แอล นะครับผมก็มีเป็นตับเลยนะครับเป็น Driver Rack นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น mix ดิจิตอลนะครับ อ่าเป็น mix ดิจิตอลบ้างแล้วก็คอดิจิตอลนะครับผม นะครับใครกำลังหาอยู่เนาะนะครับ แล้วก็จะมี power อ่า คิว ซี แท้นะครับนี่ นี่ครับ power ประกอบก็มีนะครับ Actor นะครับก็มี นะครับตัวนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ power ประกอบ นะครับพาดูคร่าวๆเนาะนะครับผมอาจจะ พาดูแบบประมาณคร่าวๆอาจจะโบ๊ไปบ้าง นะครับก็เนื่องจากอาอาจารย์ เอฟ ซี แล้วก็ มารับเองนะครับก็ขอบคุณอย่างสูงนะครับผมที่อุดหนุนร้านเล็กๆเนาะนะครับ ตัวนี้มาใหม่ด้วยพี่น้องนะครับเป็น rack ปลั๊ก หนึ่ง ยู มือหนึ่งนะครับมาแล้วนะครับใครหาอยู่นะครับ นี่ครับใครหา rack ปลั๊กมือหนึ่งอยู่นะครับก็มีนะ นะครับผมส่วนขั้วไฟ แล้วก็ mix มือหนึ่งมือสอง อันนี้จะเป็นตัวจับกับไฟ นะครับจับกับหลอดไฟนะครับตัวนี้นี่ ใครกำลังหาอยู่นะครับ ก็มีนะครับตัวละ เอ่อ ตัวนี้ก้ามปูตัวหนานะครับ นะครับราคาตัวละเจ็ดบาทนะครับ เจ็ดบาทใครหาอยู่นะครับส่วนขั้วขั้วไฟ สิบห้าบาทนะครับยังมีอยู่เด้อพี่น้องนะครับ นะครับแล้วก็จะมีพวกไมลอยนะครับ หลอดไฟนะครับก็มีไฟกลมไฟทางไฟ สีต่างๆวอยฮอน วอยแหลมคอมนะครับวอยตองแปด นะครับก็มีมานะครับผมส่วนนี้ก็พอเป็น power เนาะนะครับนี่ เป็น power นะครับนี่ Power ก็มีหลากหลายเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นดอกลำโพงนะครับ ก็ยังพอมีเหลือให้อาจารย์ได้ อ่ามาเลือกชมกันได้นะครับ แล้วก็จะมี Power C Channel เป็นมือหนึ่งนะครับ ตัวด้านบนเป็น Microtech นะครับ ตัวมือหนึ่งตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้จะมีคอร์สในตัวนะครับ ส่วนตัวด้านล่างจะเป็น Martin อ่า เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ Martin เจ้าตัวนี้เนาะนะครับผม แล้วก็ทีวีนะครับ ทีวีผมก็มีนะ ทีวีมือหนึ่ง นะครับก็ยังพอมีให้อาจารย์ได้เลือกชม ส่วนดอกมือหนึ่งแล้วก็มีหลากหลายรุ่นเลยนะครับ ผมสนใจตัวไหนก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็พวกปลั๊กไฟนะครับปลั๊กแบบนี้ก็มีนะครับปลั๊กตัวผู้ตัวเมีย สายสัญญาณเปิดเพลง ยาว ห้า เมตร ยาว อ่าเมตรกว่า สอง เมตรนะครับ ก็ เข้ามาเรียกมาชมกันเอาพี่น้องเด้อนะครับ ผมตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกปลั๊ก นะครับ หน้ากากแหลมตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นมือหนึ่งนะครับ ก็ยังมีนะครับ ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ เหลืออยู่ตัวเดียว หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ รับประกัน สิบ ปี นะครับ รับประกัน สิบ ปีด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ใครกำลังหาตู้เย็นอยู่นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องซักผ้านะครับ เหลืออยู่เครื่องเดียว เก้าพันห้าร้อย นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อ่า นะครับจะไปดู อื่นๆกันบ้างเนาะ นะครับนี่ ก็จะมีดอกเสียงแหลมตองแปดมีเป็นตับเลย ดอกสิบห้านิ้วก็มีนะครับสิบแปดนิ้วเยอะนะครับ นะครับผม ตู้วาเทคก็ยังเหลืออยู่นะครับวาเทค นะครับมีสิบสองใบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้ อ่าคล้ายๆเวฟฮอนนะครับมีสองใบอันนี้แผ่นดินไหวนะครับ ก็มาเรียกมาชมกันเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสนใจตัวไหนก็สอบถามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามานะครับเป็นตะแกรงปั๊มมาแล้ว นะครับเดี๋ยวจะทำตู้ให้อาจารย์ได้เอาไปสะเทือนตับนะครับผม กำลังวิจัยสูตรอยู่นะครับตะแกรงมาเรียบร้อยนะครับ ราคาแสบดากแน่นอนพี่น้องนะครับ ส่วนตู้นะครับก็ยังพอเหลืออยู่เนาะนะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ตู้เราก็มีประมาณนี้นะครับก็มีมาเข้าออกเข้าออกเรื่อยๆด้วยพี่น้องนะครับผม นี่ครับเป็นตู้ อ่าสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้เป็นตู้สิบแปดนิ้ว ตู้แฟดนะครับเป็น M Audio สิบแปดนิ้วเทอร์โบนะครับตัวนี้ใบละ สี่พันห้าร้อย นะครับมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีสิบใบนะครับ เสียงกลางนะครับผมก็ยังมีอยู่นะครับเสียงกลาง นะครับแบบนี้ฮอตโหลดนะครับ ส่วนเสียงกลางมือหนึ่งผมก็เหลือแค่สองชุดเท่านั้นนะครับ ก็หมดชุดนี้ก็ขยับไป หกพันห้าร้อย แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังจัดโปรเหลืออยู่ ห้าพันห้าร้อย อยู่นะครับถ้าหมดสองพวงนี้ก็คือ ราคาก็จะไปอยู่ราคาปกติ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครกำลังมองหาตัวไหนอยู่ก็เข้ามาดูด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมคลิปนี้ก็แบบ พามาเดินชมคร่าวๆกันนะครับผมนะ ส่วนสนใจตัวไหนก็ กิ้งกังกันเข้ามานะครับผม นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วก็มีนะครับ ไฟพรานะครับผมมีเป็นตับเลยพี่น้อง นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ตู้โทโบนะครับตู้ผีก็ออกไปบ้างนะครับผมออกไปบ้างเด้อพี่น้องนี่ ตู้ผีเสื้อตู้โทโบ มีอยู่สี่ใบนะครับ ก็มีอยู่นะครับ เข้ามาเรียกมาชมกันเอาพี่น้องนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น ไฟทาง นะครับฝั่งนี้ก็เป็นตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับมาเรียกมาชมกันเอาพี่น้องนะครับ ตู้ซูรุมินะครับผมนี่ มีนะครับผมมีครบทุกรูปแบบเลยนะครับผมอาจจะมี อ่ามีไม่ทุกสูตรนะครับแต่ตู้ลำโพงเราก็จะพอมีให้อาจารย์ได้เข้ามาเรียกชมตัดสินใจกันได้นะครับราคาหลักร้อย จนถึงราคาหลักหมื่นนะครับ ก็มาเรียกมาชมกันเอาด้วยพี่น้องด้วยนะครับผม อ่ะก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ฝากติดตามช่องลักษณ์ Electronic ด้วยนะครับเครื่องเสียงมือสอง จังหวัดบุรีรัมย์นะผมอยู่อำเภอสตึกนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับส่วน ขาตั้งตู้ลำโพงนะครับมาใหม่แล้ว นะครับจบชิปนะครับผมเป็นของทาดาเหมือนเดิมแหละพี่น้อง นะครับตัวละ สามร้อยห้าสิบบาทสินค้ามือหนึ่งนะครับ หลอดไฟก็มีหลากหลายนะครับมีหลายสี นะครับผมคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ